วันนี้เราจะมารีวิวขนมเกาหลี
จาก Enjoy K Food กันค่ะ
เย้ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมีทั้งหมด สาม อย่าง เดี๋ยวจะมาให้เด็กๆลองชิมกันว่า แต่ละอย่างรสชาติเป็นยังไง แล้วก็อร่อยขนาดไหน ตัวแรกเราจะมาเริ่มจากพุงออปัง
พุงออปังมันเป็นขนมปังไส้ช็อกโกแลต
อืม หอมมาก
น่ารัก
มีความหอมเนยนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตสอดไส้ อร่อย
เก้าเต็มสิบ
กระตุ้นสิบ
ไปที่ขนมต่อไปกันค่ะ
ชีสบิสกิตตาชองวูนะคะ ว้าว อันนี้เป็นรูปอะไร
ว้าวนี่คืออะไรอ่ะ
ไดโนเสา ร์
อ๋อ เป็นรูปไดโนเสาร์อืม หอมมาก หอมไหม
อยากกินสติกโกซาระ
โอเค อ่ะ
ที่ไดโนเสาร์
อืม อันนี้ให้กี่คะแนนคะ
สิบเต็มสิบ
สิบเลยเหรอ ต่อไปนะคะก็จะเป็นไฮไทคุกกี้คิดแอนิมอลนะคะของเขาจะเป็นเซตแบบ
แม่
ดี ไอ วาย เริ่มแรกก่อนก็คือ
ละลายช็อกโกแลตในน้ำอุ่นจากนั้นก็นำมาบีบลงพิมพ์
ในน้ำอุ่น เอาผสมสีกันได้
ดี ไอ วาย ได้ตามใจชอบ
แสบหนูเอาไปแช่ช่องฟิตแล้วนะ
ของเคียงค่ะ ได้แล้วค่ะ จะดึง
ว้า วอืม
อ่ะ อันนี้ให้กี่คะแนนคะ
ยี่สิบเป็นยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
อันนี้ให้สิบคะแนนเต็มสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากหาซื้อ
สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป เช่น ท็อปมาร์เก็ตได้เลยค่ะ